สวัสดีครับ ManMan Ch ผมเทรนเนอร์เปเป้ครับ
ค่ะและเทรนเนอร์เปนะคะ
พวกเราจาก True Fitness ครับ วันนี้เราจะมาสอนการออกกำลังกายในเรื่องของหลังช่วงล่างครับสำหรับคนที่เป็นโรค Office Syndrome ครับ ท่าแรกนะครับ ยืนตรงครับผม กางมือออกด้านข้างเล็กน้อยนะครับแล้วจับที่เอวบิดตัวมา อันนี้ก็ทำด้วยตัวเองนะครับแต่ถ้าเรามีเพื่อนคอยช่วยจะจับที่ไหล่สองข้างนะครับแล้วค่อยๆบิดเบาๆ นับ1 ถึง 10นะครับ แล้วสลับข้างครับผม ท่าที่2นะครับเชิญเลยครับ นั่งเหยียดขานะครับ หลังตรงก่อนยกเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งไขว้สลับไปด้านนี้นะครับ ยกข้อศอกขึ้นมา การที่เข่านะครับแล้วบิดตัวปึ๊บ อันนี้ครับจะยืดในช่วงของกล้ามเนื้อช่วงหลังนะครับ รับ1 ถึง 10เหมือนกันนะครับ แล้วสลับข้างครับผม สลับข้างยกเข่าขึ้นมา ศอกล็อกไว้ที่เข่านะครับปึ๊บบิดลำตัว คุกเข่านะครับท่าที่3คุกเข่าก่อนนะครับ ค่อยนั่งลงครับ โอเคมือเหยียดไปด้านหน้านะครับ แล้วก้มลงครับ อันนี้เป็นการยืดกล้ามเนื้อของช่วงหลังนะครับ นับ1 ถึง 10เหมือนกันนะครับ ครับและนี่ก็เป็นการบริหารของกล้ามเนื้อหลังช่วงล่างนะครับสำหรับคนที่เป็นโรค Office Syndrome ครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ManMan Ch และพวกผมเทรนเนอร์จาก True Fitness ครับ สวัสดีครับ